ต้องบอกว่าคุณยาดาเนี่ยเ,ออเธอเคยรับรางวัลงานประกาศรางวัลคมชิรอวัตรแล้วในส่วนของฐานะนักแสดงนําหญิงนะฮะจากภาพยนตร์ร่างสรงใช่ไหมใช่ค่ะเอาจริงนะเป็นเรื่องแรกๆที่พี่ยาดาเขาก็ก้าวกระโดดมาในส่วนของการแสดงนําและ เฉิดฉายตั้งแต่เรื่องแรกเลยซึ่งร่างทรงเนี่ยเอาจังจริงนะสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่วงค์การภาพยนตร์ไทยไม่ใช่น้อยองกำกับโดยพี่ต้องมันจงร่วมอำนวยการสร้างจากทางเกาหลีใต้ใขึ้นแทนภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลรวมถึงรางวัลคมศเลกอวอร์ดครั้งที่18เข้าชิงในทุกสาขาเลยเออและคว้าถึง3รางวัลด้วยกันได้แก่รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม,มและนักสแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม,มโดยสาว,วนีรวมถึงพิยดาที่บอกไปว่าได้รับนได้รับรางวัลนักแสดงนําหญิงยอด อดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์แพลวเคยมีโอกาสเอ่ไม่ได้แพลวเคยมีโอกาสนี่แหละแพลวไปมีโอกาสไปหปีค้าเธอเป็นยังไงบ้างใช่จ้ะเขาก็บอกถึงความภาคภูมิใจในการรับรางวัลน,นี้อยากให้ไปฟังเสียงกันคะ่ะครับตอนนั้นได้รับตอนเรื่องร่างทรงนะคะก็ปีนี้ก เชื่อว่าคมชลกระเบศน่าจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็จัดงานอลังการอีกครั้งหนึ่งนะคะกับปีที่20แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านที่จะได้เข้าชิงในปีนี้ด้วยนะคะรางวัลสําหรับนักแสดงเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นของขวัญเป็นกําลังใจให้กับคนทํางานมากๆเลยค่ะที่จะได้หายเหนื่อยแล้วก็มีกําลังใจในการสู้ต่อในการทํางานต่อไปค่ะ uh. จริงเนาะอาจริงการที่ได้รับรางวัลมันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กักแสดงคนที่เห็นหลายๆทุกเห็นหลายๆคนพูดอย่างนี้เลยนะไม่ว่าจะรางวัลไหนไม่ว่าจะเข้าชิงหรืออะไรโหมันก็เป็นกำลังใจที่โลนจริงๆต้องแอบไปกระซิบกับเธอมาแล้วนะเมื่อที่เจอกันเมื่อตอนเช้าบอกว่าวันที่28พฤษภาคมนี้นะยะดาขอคิวให้ว่างด้วยนะฮะมาส่งรางวัลต่อมาส่งไม้ตอบอีกหนึ่งกำลังใจกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เนี่ยมีภาพยนตร์เรื่อง พี่พี่นะเมื่อกี้เพ่ม่สักครู่นี้รวมถึงเมื่อปี2อ6พิพี่ยาดาก็มีผลงานมากมายเหมือนกันทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครต้องมารอติดตามกันค่ะว่าผู้เข้าชิงรวมถึงผู้ได้รับรางวัลสําหรับคมเฉลกออดทั้งในสาขายอดเยี่ยมรวมถึงป๊อปปูล่าโวจะเป็นอย่างไรบ้างถูกต้องฮะก็ยังโหวตกันได้อยู่นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่21อพฤษภาคมนี้นะครับฝั่งป๊อปปูล่าโวนะฮะ